ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเมฆ พรัญชัย
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ตั้งแต่แพ้ก็ซ้อมมาตลอด
ก็ซ้อมอยู่ที่
พรัญชัย
ก็อยู่ที่นครที่เดิม
ตุ้ง ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมตอนนี้
พี่ฉลามจอร์จพี่ดามครับ
ก็พวกพี่ๆตัวใหญ่ในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ ยี่สิบอ่ะ
สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
โอ้หกสิบสี่หกสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอกับบัวแก้วนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยเขาแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
แข็งแรงบู
อ่ะวันนี้มาเจอบัวแก้ววางเกมวางแผนดิ
ครับ
วางแผนยังไงวันนี้
ก็ตามสไตล์
อ่ามีอะไรจะแก้ไขวุ้ยเข้าไปดีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ อ่าราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับใคร
ยศเสสัน
ไปกันบ้างวันนั้น
แพ้
พ่ายแพ้คะแนน
แพ้นอก
ไปโดนอะไรวันนั้น
เงินตีกันคอ
โอ้โหจังหวะกาดตกนะมะหล่นเลยวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
ร้อยสามสี่
ก็เวทเดิม
ครับ
วันนี้ร้อยสามสี่เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักเกิน
เกินนิดหน่อย
ประมาณ
ปอนด์ครับ
ก็วิ่งผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆไม่ได้คุมอะไร
ปล่อยมาเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เจ็ดสิบไปได้
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
อ่า ช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่าวันนี้คู่รองช่องฮะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ